นะโมต mm ัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตั นิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานัง สุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีว okay? ิต ouais? ังสุขโตจุต huh. <mons> ิจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิตังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตัง ปะระชีวิตด <im> <im> ังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิตดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิตดัง สุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุ steal. ติจิตตะเมตตา ا, นิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะ นิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวิตังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิตังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตัง ปะระชีวิตดังสุขะโตจุติจิตตะเมตตนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังประ pathetic, ประชีวิตดังสุขะโตจุติจิตตะเมตตนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิตดัง สุขโตจุติจิตตะเมตานิพพานังสุขโตจุต <ences> ิปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตานิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังส, Darwin. สุขโตจุติจิตตะเมตันิพพานังสุขโตจุติปะโ,ปะ além, โตเมตังป, ang, ประประชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตันิพพานัง สุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวิตังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิตังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตัง ปะระชีวิตดังสุขะโตจุติจิตตะเมตตนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดงังสุขะโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขะโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิตดัง สุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติปะโตเมตังปะระชีวิดังสุขโตจุติจิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ